ห้าบาทครุฑผ่าโคตรหายาก เอฟ ซี กรุงเทพมหานครส่งมาขาย ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบ หายาก ซื้อและขายเหรียญกระสาบหายาก สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องของปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะเข้าสู่ ช่องซื้อและขายเหรียญ ปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เอฟ ซี พบกันวันนี้เดี๋ยวปอปาปาพาพา เอฟ ซี ถึงบ้านมาดูปอปาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญนะฮะเปิดกล่องรับซื้อเหรียญกันก็รู้สึกว่ากล่องนี้ จะส่งมาจาก โน่นเลยกรุงเทพมหานครก็รู้สึกว่าจะอยู่แถวแถวอะไรนะแถวแถวบางพลัด เอฟ ซี ฮะก็ประมาณนั้นเลยนะฮะนะบางพลัดเนาะก็ ให้ดูแค่ชื่อนะฮะส่วนนามสกุลกับที่อยู่นั้นก็สงวนลิขสิทธิ์ให้เขานะเพราะว่าเขาไม่ประสงค์ที่จะเผยที่อยู่เขาประมาณนั้นแหละ เอฟ ซี นะแล้วก็นามสกุลเนาะ กล่องนี้ได้รับมาจาก เอฟ ซี เขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร อ่ะก็ที่ประเมินราคากับแอดมินไว้ เอฟ ซี ก็จะเป็น เหรียญห้าบาทนะฮะเป็นเหรียญห้าบาทคุดตรงหรือว่าคุดผ่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญสมัยรัชกาลที่เก้าซึ่งณปัจจุบันนี้อายุของเหรียญก็โอ้โห ผ่านมาหลายปีพอสมควรฮะหลายสิบปีเลยนะ ก็เหรียญชุดนี้ เอฟ ซี มีมีทั้งโค้ดหายากแล้วก็โค้ดหาง่าย จำนวนการผลิตและราคาแตกต่างกันไปโอเคเนาะเดี๋ยวป่าจะ เปิดกล่องให้ เอฟ ซี ถึงบ้านได้ดูว่าเหรียญของเขานั้นเป็นเหรียญห้าบาทคุดผ่าจริงไหม โค้ดหายากจริงไหมเป็นโค้ดอะไร เอฟ ซี ฮะติดตาม ในคลิปวิดีโอ เอฟ ซี ก่อนเข้ารายการฮะฝาก เอฟ ซี กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์กับช่องของป่าด้วยนะฮะ เอฟ ซี ก็ หลายคนที่ถามมาเอาปาปาพูดคุยกันไปนะฮะเล่ารายละเอียดกันไปแล้วก็ปาปาขออนุญาตเปิดกล่องไปด้วยนะฮะหลายคนที่ถามมาว่าช่องของคุณปาปานั้นตั้งอยู่ที่ไหนนะฮะนะ มีหน้าร้านไหม มีสาขาอยู่ที่ไหนบ้าง <laughs> เอฟ ซี ช่องของปาปานั้นยังไม่เปิดรับซื้อหน้าร้านนะฮะหนึ่งเลยยังไม่เปิดรับซื้อหน้าร้านสองฮะช่องของปาปานั้นไม่มีสาขาอยู่ที่จังหวัดอื่นอำเภออื่น นะฮะ ปาปานั้นมีอยู่ที่เดียวเลยนะฮะก็เป็นช่องของปาปาใช่ไหมก็อยู่ที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์โอเคนะคงไม่ต้องบอกหมู่บ้านใช่ไหม <laughs> เอาเสียก็เดี๋ยวปาปาเปิดกล่องกันไปเนาะแจ้งให้ทราบแล้วนะเรายังไม่เปิดรับซื้อหน้าร้านนะเพราะว่าปาปานั้น ยังไม่มีบุคลากรไม่มีผู้ช่วยพอนะฮะนะฮะยังไม่มีผู้ช่วยว่างั้นเถอะปอปาจะ เวลาหิ้วหิ้วเหรียญมาขายที่หน้าร้านใช่ไหมปอปาก็ต้องหาตัวแทนไปนั่งคอยต้อนรับคอยพูดคุยให้รายละเอียดว่าเหรียญนี้ราคาเท่านั้นเท่านี้อะไรประมาณนั้นถ้าใช่ปอปาไปไปไปนั่งพูดนั่งคุยประกาศรับซื้อหน้าร้านเนี่ยปอปาก็ คล้ายๆว่าเวลาปอปาไม่พอนะเวลารับซื้อหน้าร้านเนี่ยคุยท่านหนึ่งคนหนึ่งปอปาว่าคาดว่าจะจะกินเวลาไปหลายชั่วโมงฉะนั้นเอาแบบนี้เลยฮะใครมีเหรียญต้องการขายนะฮะก็สามารถติดต่อช่องของปอปามาเดี๋ยวปอปาจะดูช่องทางการติดต่อตอนท้ายคลิปนะฮะก็อดใจรอเอานะตอนนี้ดูเหรียญกันไปก่อนนะเพราะปอปาไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้นรูปโปรไฟล์ไลน์ติดต่อเบอร์โทรใต้คลิปวิดีโอฮะเพราะว่าปอปามาอัปโหลดคลิปวิดีโอทางหลังบ้าน YouTube ไม่ได้ผ่านแอปต่างๆแล้วนะฮะโอเคเนาะเดี๋ยวปาให้ดูช่องทางการติดต่อตอนท้ายคลิปตอนนี้ก็อดใจรอแป๊บหนึ่งนะจะส่งเหรียญทั้งที เอฟ ซี ฮะ ก็อย่าลืมฮะใส่หมายเลขบัญชีธนาคารของท่านมาด้วยนะฮะหมายเลขเป็นชนีหมายเลขบัญชีธนาคารแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลจริงประมาณนั้นแหละก็เบอร์โทรที่ติดต่อง่ายๆนะฮะพอเวลาปาเปิดกล่องเสร็จปั๊บเดี๋ยวแอดมินเขาจะไปเช็คนะฮะว่ารายละเอียดเหรียญที่ท่านตกลงกันไว้ทาง ไอ ดี ไลน์ นั้นตรงกับเหรียญจริงที่ส่งมาไหมประมาณนี้แหละนะฮะนะหากทุกอย่างครบตกลงกันอีกรอบหนึ่งได้เดี๋ยวแอดมินก็จะส่งเงิน จ่ายค่าเหรียญให้กับท่านนะฮะเดี๋ยวปาเปิดกล่องเลยดีกว่านะฮะเปิดซองเปิดห่อกันเลย ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะฮะเนาะไม่ว่าจะเป็นรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายผู้อาวุโสทุกคนเลยฮะรวมถึงรุ่นคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาบรรดาชาวนักสะสมเนาะใครเข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามช่องของป้าปานะช่องของป้าปารับซื้อจริง เอฟ ซี ฮะนะรับซื้อจริง รับซื้อเหรียญกันจริงๆราคาก็ขึ้นอยู่กับ ราคาในท้องตลาดเหรียญ นะฮะประมาณนั้นแหละก็คอยติดตามด้วยติดตามช่องของป้าปาด้วยมาป้าปาจะเทออกเลยฮะนะก็จะเป็นห้าบาทจริงๆนะฮะเป็นเหรียญห้าบาทจริงจะเป็นโค้ดอะไรกันบ้างเดี๋ยวปอปาจะให้ดูนะ เอฟ ซี ฮะ อืมเปิดมาแล้วตรงนี้ ได้ระบุมาไหมเอ่ย เอฟ ซี ฮะไม่ได้ระบุไม่ได้ระบุมาทำไงกันเอ่ยนะฮะปอปาจะต้องอ่า แอดมิน แอดมิน แอดมินมาเปิดมาเปิดเหรียญให้นิดนึงดิปอปาใส่ถุงมือคาดว่าจะเปิดลำบากนะฮะคาดว่าจะเปิดลำบากเดี๋ยวปอปาใช้แอดมินนั้นมาเปิดเหรียญวางไว้ให้นะครับเพราะว่าปอปาไม่มั่นใจแอดมินข้ามไปฝั่งโน้นนะฮะนะแล้วก็เปิดเหรียญตรงนี้วางมาปอปาใส่ถุงมือนะอันนี้เป็นชุดเดียวกันเอาปอปาแอดมินเปิดตรงนี้เลยเปิดหน้ากล้องเลยนะฮะอ่ะเปิดหน้ากล้องเลยยื่นมือเข้ามานะฮะไม่ต้องยื่นหน้ายื่นมืออย่างเดียวพอนะฮะนะครับ เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวให้แอดมินเขาช่วยเปิดด้วยนะฮะนะเพราะว่างั้นเราส่องโค้ดให้ไม่ได้นะฮะ เอาเดี๋ยวปาจะให้ดูเหรียญกันให้หมดก่อนนะฮะเปิดให้หมดก่อนทีเดียวปอปาขออนุญาตตัดถุงออกเลยนะฮะ เอฟ ซี นะปอปาใส่ถุงมือเนี่ยเวลาจะเปิดถุงซิปอ่าแอดมินเปิดนะฮะแล้วก็พลิกพลิกพลิกเหรียญขึ้นมาเลยนะไม่เป็นต้องรีบพลิกเหรียญขึ้นมาทุบออกมาก่อนสลับออกมาแล้วไม่ก็แกะตัวนี้ออกใช่ไหมอืมเดี๋ยวปาจะเปิดอ่าประมาณนั้นแหละเดี๋ยวปาจะส่องกล้องแบบนี้เลยนะฮะจะไม่หยิบจะไม่หยิบเหรียญออกนะ เอฟ ซี จะไม่หยิบเหรียญออก ก็มีมาสองสภาพใช่ไหม อ่ะ เอฟ ซี ฮะนะเดี๋ยวเรามาดูห้าบาทคุดตรงกันแอดมินแยกไว้อ่ะแยกไว้ก่อนก่อนก่อนที่อ่ะแอดมินเขากำลัง นะฮะแอดมินเขาพยายามเปิดเหรียญนะเพราะว่าเจ้าของเหรียญเขาใส่มาแบบนี้ปาแกะตลับค่อนข้างยากนะฮะ เอฟ ซี นะวางไว้หน้ากล้องตรงนี้เอาให้ถึงหน้ากล้องตรงนี้ประมาณนี้เลยตรงนี้ก็อยู่ชั้นล่างมา ครับ เอฟ ซี ฮะนะก่อนที่เราจะดูเหรียญห้าบาทโค้ดหายากนะฮะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเรามาดูอ่ามาดูห้าเหรียญหนึ่งบาทคุดปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดกันก่อนนะฮะเนาะเรียกน้ำย่อยตรงนี้ก่อน <laughs> เอฟ ซี ปาปาจะเปิดยากนิดหนึ่งนะเออนะคัตเตอร์ก็ไม่คม ไม่ได้เปลี่ยนสักทีนะทำงานอย่างเดียวไม่เคยเปลี่ยนใบคัตเตอร์สักที อ่ะ เอฟ ซี ฮะดูคลิปให้จบพบความจริงฮะซื้อจริงไม่หลอกนะฮะหน้าคลิปก็ไม่หลอกบอกซื้อก็ซื้อประมาณนั้นเลยนะฮะโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวแอดมินก็จะแกะเหรียญกันไปรู้สึกว่าได้เหรียญมาสวยเลยนะฮะ เอฟ ซี ตรงเนี้ยนะจะดูว่าคราบน้อยคราบเยอะคราบมากขนาดไหนแต่ว่าทางด้านบนสุดที่แอดมินเขากำลังถอดออกจากตลับเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเหรียญผิวสวยกันเลยนะฮะเป็นเหรียญผิวสวยกันเลยอ่ะเอาตรงนี้ออกไปเลยนะ เอฟ ซี ประมาณนั้นเลยตรงนี้จะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เอฟ ซี ก็ถือว่าเป็นสภาพผิวสวยเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าอ่าเป็นเหรียญผิวเดิมไหมประมาณนี้แหละนะเป็นเหรียญผิวเดิมไม่ผ่านการใช้งานจริงไหมนะหรือว่าเหรียญขัดมาอะไรประมาณนี้ปะปาจะ ให้แอดมินไปตรวจสอบสักครั้งหนึ่งอย่างที่ปะปาเปิดกล่องเนี่ยก็เพียงแต่จะให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านได้ดูให้เจ้าของกล่องเขาดูว่า เอาเราเปิดกล่องให้เป็นสาธารณะนะฮะเป็นหลักฐานยืนยันว่าเหรียญของท่านนั้นมาถึงมือปอปาจริงๆนะฮะนะและเหรียญของท่านก็อยู่ในสภาพประมาณนี้นะฮะนะคลิปวิดีโอนั้นจะเป็นหลักฐานยืนยันแบบชัดเจนนะฮะโอเคเนาะอ่ะแอดมินเขาแกะจะเสร็จแล้วเดี๋ยวปอปาจะให้ดูครั้งเดียวพร้อมกันนะฮะจะได้ไม่ก็กีดขวางกัน เอฟ ซี ใครที่มีนะฮะเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเหรียญสมัยรัชกาลที่เก้าของเราแบบนี้นะฮะ ทั้งผ่านการใช้งานแล้วและไม่ผ่านการใช้งาน นะฮะปะปายินดีรับซื้อ หากผ่านการใช้งานแล้วก็ราคาตามท้องตลาดเหรียญตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละยี่สิบบาทนะฮะ ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเก่าเก็บนะฮะ เอฟ ซี ก็อยู่จะเริ่มกันที่ประมาณเหรียญละห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะถ้าไม่ผ่านการใช้งานเริ่มสวยกว่าเก่าเก็บขึ้นมาราคาก็อาจจะได้ระดับแปดสิบ เก้าสิบก็ว่ากันไปถ้าไม่ผ่านการใช้งานแล้ว ผิวเดิมน้ำทองจับแตะผิวไฟนะ เอฟ ซี ราคาอาจถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบกันเลยทีเดียว ต้องผ่านการตรวจสอบด้วยนะ เอฟ ซี เนาะถ้าผ่านถ้าผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ต้องตรวจสอบอะไรนะมากันง่ายๆ แต่ว่าผ่านการใช้งานผูกก่อนปอปาไม่รับนะฮะปอปาไม่รับนะต้องไม่ผ่านการใช้งานจริงๆอย่างเหรียญคามือปอปาเนี่ยดูแล้ว เอฟ ซี นะก็สองเหรียญเนี่ยจะเป็นเหรียญค่อนข้างค่อนข้างจะสภาพไม่ผ่านการใช้งานที่จะดูแบบชัดเจนนะฮะแต่สภาพยังไม่ใช่แชมป์นะฮะยังไม่ใช่แชมป์ถ้าแชมป์จริงๆเนี่ยเขาจะออกสีเหลืองอ่อนนะฮะเหลืองทองเลยนะปะปนมาโอเคเนาะอันนี้ก็แตะผิวทองเหมือนกันแต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่อันนี้ก็เดี๋ยวป้าป่าไปตรวจสอบว่า ไม่ผ่านการใช้งานหรือผ่านการใช้งานอยู่ที่ระดับไหนนะฮะ เอฟ ซี พ่อปาแยกราคารับซื้อให้ นะที่แยกราคารับซื้อให้ใน เอฟ ซี จะได้ขายเหรียญหลายสภาพนะฮะจะได้ไม่ขาดทุนว่าอย่างนั้นเถอะถ้าปารับซื้อสภาพเดียวเนี่ยนะ เอฟ ซี ก็จะได้ขายเหรียญสภาพผ่านการใช้งานสภาพเดียวนะ เหรียญเราก็จะไม่ได้เงินเพิ่มเติมจากช่องของป้าปาว่าอย่างนั้นเถอะนะดูจะดูจะวุ่นวายนิดนึงแต่ว่า เอฟ ซี ฮะนะก็ เหรียญทุกเหรียญฮะสภาพไม่เท่ากันอยู่แล้วนะ เอฟ ซี สังเกตดูนะสภาพไม่เท่ากันโอเคเนาะง่ายๆเลยใครมีเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะป้าปารับซื้อ ทั้งผ่านการใช้งานและไม่ผ่านการใช้งานใครดูราคาเหรียญไม่ทันให้รีคลิปกลับไปดูเอา ประมาณนั้นเลยเนาะป้าปาจะวางไว้ด้านบน เอฟ ซี แสงจะสะท้อนนิดหนึ่งนะ แสงจะสะท้อนนิดหนึ่งประมาณนี้เลยเนาะเป็นเหรียญค่อนข้าง ต้องบอกเลยว่าให้ เอฟ ซี สังเกตดูดีๆนะฮะนะวันนี้เราได้ห้าบาทครุฑตรงหรือว่าครุฑผ่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้ามาปอปาไม่มั่นใจว่าจะขยายภาพเลยเนี่ยเอา เอฟ ซี ฮะประมาณนี้พอจะมองเห็นไหมเอ่ย เอฟ ซี ลองสังเกตดูนะฮะ ว่าเหรียญด้านบนเนี่ยก็จับภาพลงก่อนดีกว่าเนาะ ว่าเหรียญด้านบนเนี่ย เอฟ ซี เขาจะ เป็นสีออก เหลืองอ่อนค่อนข้างสวยเลยเห็นไหมนะเป็นเหรียญค่อนข้างต้องบอกว่าในส่วนช่องของปานั้นตีเป็นเหรียญค่อนข้างสภาพแชมป์เลยนะฮะนะแต่ว่าเขาจะมีรอยขีดข่วนไหมว่าว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่เป็นเหรียญ นิกเกิล เอฟ ซี เป็นเป็นเป็นสีผิวนิกเกิลสาดน้ำทองเลยนะฮะสังเกตดูไหม อืมประมาณนี้นะห้าบาทครุฑผ่าสภาพนิกเกิลสาดน้ำทอง สภาพแบบนี้สวยที่สุดในช่องของป่าแล้วแล้วเรามาดูแถวล่าง เอฟ ซี ดูแถวล่างถ้าดูจากตาเปล่าก็พอจะดูออกใช่ไหมฮะอันนี้จะเป็นนิกเกิลนะฮะนิกเกิลสาดน้ำลุงก็ เนื้อเหรียญตัวเปล่าเขาเนี่ยจะแตกต่างกันนะ เอฟ ซี นะ นะฮะจะแตกต่างกัน ถ้าเป็นปีเดียวกันรุ่นเดียวกันเลยเนี่ยถ้ารับซื้อแพงสุดประป่าจะรับซื้อสีทองแพงสุด นะฮะ นิกเกิลสาดน้ำทองไม่ผ่านการใช้งานแพงสุดถ้าเป็นตรงนี้ราคาก็จะย่อมเยาลงมานะโอเคเนาะ เอฟ ซี ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกด้านบนฮะนิกเกิลสาดน้ำทองประมาณหกเหรียญ นะฮะที่ที่ทราบมาเลยไม่ว่าไม่ว่าจะด้านบนหรือด้านล่าง เอฟ ซี ก็จะมีโค้ดหายากนะที่เขาแจ้งแอดมินมานะจะเป็นโค้ดหายาก ก็รู้สึกว่าจะเป็นโค้ดเท่าไหร่นะโค้ดยี่สิบเจ็ดใช่ไหมฮะนะอ่ะที่เขาเขียนมาเห็นไหมเป็นโค้ดยี่สิบเจ็ด เหรียญรุ่นนี้ เอฟ ซี ผลิตออกมาสี่อ่า ปะปาจำไม่ได้ผลิตออกมาครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดและยี่สิบเก้า นะฮะ เอฟ ซี นะ นี่เขาแจ้งมาว่าเป็นโค้ดยี่สิบเก้าก็เดี๋ยวป้าปาคงจะให้รายละเอียดไม่หมดเพราะป้าปาเคยทำคลิปไปแล้วเว้นแต่ป้าปาจะมาไลฟ์สดนะฮะเดี๋ยวป้าปาจะทำรายละเอียดด้วยอีกครั้งหนึ่งก็กดติดตามช่องของป้าปาไว้แล้วกันมาเดี๋ยวเรามาตรวจโค้ด <coughs> มาดูเหรียญด้านบนก่อนว่าเป็นโค้ดอะไร นะฮะ เอฟ ซี ทุกครั้งเหรียญนี้เข้ามาป้าปาจะต้องตรวจให้ทั้งหมดจะใช้กล้องเล็กนะฮะส่องไปที่ ตัวนกวายุพักใต้สระอา เอฟ ซี จะเห็นว่าที่ตัวนกวายุพักนะฮะอ่าที่ที่ใต้สระอานะฮะ เราจะเห็นว่ามีตัวนกวายุพักนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของกองกษาปณ์ประมาณนั้นแหละ เอฟ ซี เนาะปะปาเจ้านี้ออกก่อนปะปาต้องจับสองมือ <laughs> เอฟ ซี อันนี้ก็ตรงเนี้ย นะไปสังเกตดู นะฮะ เอฟ ซี จะเป็นตัวนกวายุพักแล้วจะระบุเป็นเลขสองพูดถึงนะฮะนะเขาเรียกว่าโค้ด จะเป็นโค้ดเลขสองไทยปีแรกก็จะเป็นโค้ดเลขสองกับเลขห้าไทย นะฮะปีที่สองจะเป็นเลขสองกับเลขหกไทย ปีที่สามก็จะเป็นเลขสองกับเลขเจ็ดไทย ปีที่สี่ก็จะเป็นโค้ดอ่าเป็นเลขสองกับเลขแปดไทยแล้วก็มาถึงปีสุดท้ายเลยนะฮะจะเป็นเลขสองกับเลขเก้าโค้ดยี่สิบแปดหาง่ายที่สุดฮะลองลงมาเป็นโค้ดยี่สิบเก้า นะฮะ ลองจากการหาง่าย พอถึงโค้ดยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้าหายากแล้วที่แจ้งมาบอกเป็นโค้ดยี่สิบเจ็ดฮะราคาสูงกว่าปกติธรรมดาสูงกว่าโค้ดยี่สิบห้าและยี่สิบเก้าก็แล้วกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวปาส่องให้ดูจะได้ไม่เสียเวลาเนาะส่องน้ำทองก่อน เอฟ ซี ส่องผิวทองก่อนนะฮะจำนวนหกเหรียญปอปาจะใช้กล้องส่องแนบสายตานะฮะ ใช่ก็คือใช่ไม่ใช่บอกว่าไม่ใช่เลยนะฮะ เอฟ ซี ถ้าดูอย่างนี้จะไม่ครบ นะดูออกดูแล้วก็เหมือนโค้ดยี่สิบเจ็ดแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ปอปาขอแนบสายตานะฮะ เอฟ ซี อันนี้เหรียญแรก เอฟ ซี ดูนะฮะ คล้ายๆเลขสองกับเลขเจ็ดนะฮะดูจากกล้องมุมไกล จะคล้ายเลขสองกับเลขเจ็ดถ้าเป็นเลขสองกับเลขเจ็ด เอฟ ซี ปอปารับซื้อตอนนี้นะฮะไม่ผ่านการใช้งานน้ำทองผิวสวยเลยเนี่ยไม่มีร่องรอยนะฮะเหรียญละสี่ร้อยบาท ปัจจุบันวันนี้นะโอเคฮะปอปาส่องแนบสายตาให้เลขเหรียญแรก เอฟ ซี ฮะอันนี้โค้ดยี่สิบเจ็ด ได้แล้วหนึ่งเหรียญนะโค้ดยี่สิบเจ็ดหายากอันดับที่สามนะฮะหายากอันดับที่สามปะปารับซื้ออยู่ที่เหรียญละสี่ร้อยบาทถ้าเป็นผิว นิกเกิลสาดน้ำทองนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนเดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่สองนะฮะอันนี้ใช่เลยนะฮะใช่ละโค้ดยี่สิบเจ็ดมานะฮะมาดูเหรียญต่อมา เหรียญนี้ก็เป็นโค้ดยี่สิบเจ็ด เอฟ ซี ฮะเป็นโค้ดหายากเหรียญที่สองนะฮะดูคลิปนี้มีประโยชน์นะถ้าเราไม่ดูเดี๋ยวไปส่งขายเนี่ยเราได้แค่เหรียญละร้อยเท่านั้นเองนะฮะเนี่ยได้แค่เหรียญละร้อยเท่านั้นแหละนะแต่ส่องแล้วนะเป็นโค้ดยี่สิบเจ็ดเนี่ยปอปาจ่ายถึงเหรียญละสี่ร้อยเลยนะณปัจจุบันมันเนี่ยนะฮะดูเหรียญที่สาม เหรียญนี้ก็โค้ดยี่สิบเจ็ด เอฟ ซี ฮะหายากลำดับที่สามมาดูเหรียญที่สี่ เหรียญที่สี่เป็นโค้ดยี่สิบเจ็ด เอฟ ซี ฮะ มาดูเหรียญที่ห้า เหรียญที่ห้าก็เป็นโค้ดยี่สิบเจ็ด เอฟ ซี ฮะ เรามาลุ้นเหรียญสุดท้ายกัน นะฮะมาดูเหรียญสุดท้ายกันว่าเป็นโค้ดอะไร นะฮะถ้าเหรียญนี้ เป็นโค้ด ยี่สิบเจ็ดถือว่า แชมป์เลย เอฟ ซี ฮะนะ ครับ เอฟ ซี ฮะ ทั้งหกเหรียญนะฮะ ทั้งหกเหรียญด้านบนนั้นเป็นโค้ดยี่สิบเจ็ด ผลิตน้อยหายากลำดับที่สาม จำนวนการผลิตราวสัก เจ็ดแสน เหรียญนะฮะ จัดให้เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากเป็นโค้ดหายากลำดับที่สามไม่ผ่านการใช้งาน นิกเกิลสาดน้ำทองแตะผิวไฟ ไร้ร่องรอยขีดข่วน นะฮะ เอฟ ซี ปะปารับซื้อเหรียญละสี่ร้อยบาท เอฟ ซี ต้องเข้าใจนิดนึงครับว่า ถ้าเราไม่มาศึกษาไม่ดูที่ตัวนกวายุพักเนี่ย สภาพแชมป์ สาดน้ำทองไม่ผ่านการใช้งานนี้เราจะขายได้ไม่เกินเหรียญละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองใช่ไหมฮะอย่างหกเหรียญเนี่ยถ้าเราไม่สังเกตดูโค้ดเหมือนว่าปาบอกไปไม่ศึกษาท่านจะขายได้หกร้อยใช่ไหมฮะ นะ ขายได้แค่หกร้อยเองแต่ถ้าผิวแชมป์นะเป็นโค้ดยี่สิบเจ็ดปาปาตรวจสอบโค้ดเอาถ้าเกิดว่าผิวแชมป์ทั้งหมดสมมุตินะฮะเท่าไหร่ หก สี่ ยี่สิบสี่ หกเหรียญ เอฟ ซี ฮะขายได้ สองพันสี่ร้อย ถ้าพูดถึงเหรียญไม่มีร่องรอยนะฮะ เอฟ ซี ไม่มีรอยขีดข่วนขนแมวยกตัวอย่างนะฮะนะถ้าท่านศึกษาจากปาปาไปนะฮะดูเป็นโค้ดยี่สิบเจ็ด หกเหรียญอย่างเงี้ย หก สี่เหรียญละสี่ร้อยใช่ไหม หก สี่ ยี่สิบสี่ได้ สองพันสี่ร้อย ถ้าท่านไม่ศึกษาจากปาปาไปท่านจะขายได้เหรียญละหนึ่งร้อยบาทได้หกร้อยบาทเอาหกไปลบ สองพันสี่ร้อย เอฟ ซี ฮะหลายเท่าตัวแล้วปาปาซื้อจริงจบแล้วนะฮะเป็นโค้ดยี่สิบเจ็ดจริงๆ หายากลำดับที่สามเหรียญละสี่ร้อยบาทสูงสุดสวยสุดไร้ร่องรอย เอฟ ซี หลังจากนั้นเรามาดูเหรียญด้านล่างกันนะฮะรุ่นนิกเกิลสาดน้ำลุงแบบนี้นะ เอฟ ซี ปาปาเริ่มตรวจสอบไปเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลาจนเกินไป เอฟ ซี มาดูเหรียญแรกฮะนิกเกิลสาดน้ำลุงกัน จะเป็นโค้ดอะไร เหรียญนี้เป็นโค้ดยี่สิบห้า เอฟ ซี เดี๋ยวปาดูอีกรอบก่อนนะฮะ อ่ะ เอฟ ซี ฮะเหรียญแรกเป็นโค้ดยี่สิบห้า หายากลำดับที่สอง มาดูเหรียญที่สอง เอฟ ซี ฮะ เหรียญนี้ก็เป็นโค้ดยี่สิบห้า ได้มากันสองเหรียญฮะเรามาดูเหรียญที่สามกันนะ ดูคลิปไปก่อน เอฟ ซี ฮะ เหรียญที่สามก็เป็นโค้ดยี่สิบห้านะฮะ เอฟ ซี วางไว้ มาดูเหรียญสุดท้าย เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้ก็เป็นโค้ดยี่สิบห้า หายากลำดับที่สอง นะฮะโค้ดยี่สิบห้า เอฟ ซี ฮะ ผลิตน้อยหายากลำดับที่สองนะฮะก็ หายากลำดับที่สองจำนวนการผลิตเราสัก ห้าแสน เหรียญ นะฮะ เอฟ ซี โค้ดยี่สิบเจ็ด ผลิตน้อยหายากลำดับที่สามจำนวนการผลิตราว เจ็ดแสน เหรียญโค้ดที่หายากอันดับที่หนึ่ง เอฟ ซี ฮะก็เป็นเหรียญตัวอย่างจากปอปานะฮะ โค้ดยี่สิบหกฮะ โค้ดยี่สิบหก จะเป็นเลขสองกับเลขหกไทยอยู่ที่ตัวนกวายุพักนะฮะ เอฟ ซี เลขสองและเลขหกไทยนะ เอฟ ซี นะฮะ อืม ประมาณนี้เลย นะใครที่มีฮะปอปารับซื้อทั้งหมดเลยนะแต่ว่าปอปาแยกสภาพไว้อย่างของปอปานี่ก็เป็นอานิกเกิลสาดน้ำทองนะฮะเดี๋ยวปอปาวางให้ดูประมาณนี้เลยเห็นฮะ เอฟ ซี นะ ก็สำหรับโค้ดยี่สิบหกนะ เอฟ ซี ของปอปาเนี่ยใครที่มีนะฮะปอปาตอนนี้ก็ปอปาได้มาหลายเหรียญแล้วนะฮะตอนนี้ก็ราคาสูงสุดนะฮะอยู่ที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะฮะปอปาได้มาหลายเหรียญแล้วปอปาก่อนหน้านั้นประมาณสักสองปีเต็มๆเนี่ยปอปานี่สร้างราคาไว้ค่อนข้างจะเต็ม นะฮะ ปัจจุบันวันนี้ปอปา ขยับลดราคาลงมา เอฟ ซี ปอปาได้มาหลายเหรียญปอปานี่แบ่งปันนักสะสมไปนี่ไม่ใช่น้อยท่านเลยนะเอาง่ายๆเลยนะฮะถ้าเป็นโค้ดยี่สิบหกหายากอันดับที่หนึ่งตัวอย่างปอปาเนี่ยตอนนี้ใครที่มีนะฮะสาดน้ำทองปอปารับซื้อเหรียญละ ห้าร้อยบาท ถ้าผ่านการใช้งานแล้วก็ประมาณเหรียญละอาจจะสองร้อยเอยสองร้อยห้าสิบประมาณนี้แหละนะถ้าเป็นโค้ดยี่สิบห้านะฮะ เอฟ ซี นะฮะแต่ต้องสาดน้ำทองนะฮะ เอฟ ซี ถ้าสาดน้ำทอง ปอปารับซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละ สามร้อย ประมาณนี้แหละ สามร้อยนะ เอฟ ซี นะ สำหรับโค้ดยี่สิบห้าสาดน้ำทองแบบนี้แต่เหรียญนี้เป็นเป็นเขาสาดผิวลุ้งนะ เอฟ ซี นะฮะนะสภาพยังไม่ใช่สาดน้ำทองประมาณนี้เลยถ้าเป็นโค้ดยี่สิบเจ็ดเนี่ย เอฟ ซี ฮะเขามีคือยังไงเนี่ย โค้ดยี่สิบหกได้หายากอันดับที่หนึ่ง โค้ดยี่สิบห้าเนี่ยหายากอันดับที่สองนะฮะแต่ว่า เหรียญจริงๆเท่าที่ผ่านมา เอฟ ซี ฮะโค้ดยี่สิบเจ็ดนั้น มีจำนวนมากกว่าโค้ดยี่สิบห้าแต่โค้ดยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาหลายปีฮะ นักสะสมมองว่าเป็น โค้ดที่หายากกว่าโค้ดยี่สิบห้าว่าอย่างนั้นเหอะถึงแม้ว่าจำนวนการผลิตจะมากกว่าโค้ดยี่สิบห้าก็ตามปอปาก็เลยตั้งราคารับซื้อของโค้ดยี่สิบเจ็ดนั้นสูงกว่าโค้ดยี่สิบห้าหากเป็นสภาพเดียวกันทั้งผ่านการใช้งานและไม่ผ่านนะ เอฟ ซี เอาง่ายๆเลยเนาะใครฟังแล้วไม่เข้าใจก็รีคลิปไปดูนะฮะรีคลิปกลับไปดูอีกไม่รอบหรือไม่ก็ใครมีเหรียญแบบนี้ฮะก็ติดต่อช่องของปอปามานะฮะศึกษาเกี่ยวกับโค้ดในช่องของปอปา เอฟ ซี ฮะขายได้ราคาแพง แพงกว่าที่เราไม่ศึกษาที่ปอปาบอกไปเบื้องต้นนะฮะ เอฟ ซี ประมาณนี้เลยต้องไปตรวจสอบดูโค้ดด้วย เอฟ ซี ก็ไปศึกษาหรือใครดูแล้วไม่เข้าใจยังไงฮะหากมีเหรียญแบบนี้ก็สามารถติดต่อช่องของปอปามา เอฟ ซี ฮะนี่คือช่องทางการติดต่อฮะ นะสำหรับใครที่มีเหรียญที่ปอปาประกาศรับซื้อไปในคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆนะสำหรับ ช่องทางการติดต่อตรงนี้เลย เอฟ ซี เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ก่อนนะฮะ เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เลยก่อนเลยใครที่เข้าไลน์เป็นเล่นไลน์เก่งเพิ่มนะฮะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง นะจดไว้ หรืออีก ไอ ดี ไลน์ เบอร์ล่าง ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ ปอปานั้นใช้ ไอ ดี ไลน์ สองเบอร์เลยนะฮะแล้ว ไอ ดี ไลน์ ทั้งสองเบอร์นั้นก็สาใช้ใช้เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยเห็นไหมฮะ เอฟ ซี เนี่ยตัวหนังสือสีม่วงเห็นไหมอืมเบอร์ทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ แต่ปอปาแนะนำว่าให้ เข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์ ก่อนดีกว่าสำหรับใครที่เข้าไลน์เป็นได้ไลน์เก่งนะฮะด้านท่านถ่ายรูปเหรียญของท่านมาเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังนะฮะแล้วก็ยังไงก็โทรมาคุยกับแอดมินผ่านทางไลน์นะพิมพ์คุยกันทางแอดมินเขาไม่ไม่ไม่อ่าไม่ไม่พร้อมที่จะแบบแอดมินเขาต้องตรวจสอบงานหลายอย่างบางทีโทรมาแอดมินก็จะไม่รับนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เนาะใครเพิ่มไลน์เป็นก็ พอเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เสร็จก็ทักสติ๊กเกอร์มาหาแอดมินนะฮะเดี๋ยวแอดมินเขาจะ อาจจะ run run มาถึงคิวท่านแอดมินเขาก็จะ ประเมินเหรียญของท่านให้นะฮะท่านก็ถ่ายรูปเหรียญทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ส่งมาประเมินราคากันเนาะประมาณนั้นแหละหรือผู้เฒ่าผู้แก่ฮะเพิ่มไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งแต่ท่านมีเหรียญจริงๆที่ขายได้หากต้องการขายปอปา อนุญาตให้ โทรหาแอดมินก่อนได้นะฮะ ก็โทรมาเนาะมาคุยกับแอดมินดูว่าเออปู่ย่านั้นมีเหรียญที่ปอปาประกาศรับซื้อไปนะแต่ว่าเข้าไลน์ไม่เป็นถ่ายรูปทางไลน์ไม่เป็นอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวแอดมินเขาจะลองแนะนำดูหรือหากท่านอยู่กับลูกหลานนะฮะก็ ให้ลูกหลานเนี่ย โทรเข้ามาก่อน นะฮะหรือถ้าลูกหลานเพิ่มไลน์เป็นเหมือนกันก็เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เลยนะฮะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เลยเท่านี้จบ ใครดูแล้วไม่เข้าใจก็สามารถรีคลิปกลับไปดูเนาะช่องทางการติดต่อนะฮะก็รีคลิปกลับไปดูเอานะฮะจดไว้เอาประมาณนั่นแหละ ครับ เอฟ ซี วันนี้ปามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญฮะ ต้องบอกเลยว่าเราได้เหรียญเด็ดเป็นโค้ดหายากนะฮะ โค้ดยี่สิบเจ็ดหายากลำดับที่สองอ่าลำดับที่สาม เอฟ ซี ฮะแล้วก็โค้ดยี่สิบห้าหายากลำดับที่สองนะ เอฟ ซี ก็ถือว่าจำนวนการผลิตไม่ถึงล้านเหรียญถ้าแบ่งกับชาวไทยเนี่ย <laughs> ไม่ได้พอครึ่ง เอฟ ซี ฮะนะ ได้ครอบครองแค่ เจ็ดแสน ท่านได้ครอบครองแค่ ห้าแสน ท่าน ได้ครอบครองแค่ หนึ่งแสน ท่านโค้ดยี่สิบหกหายากลำดับที่หนึ่งจำนวนการผลิต หนึ่งแสน เหรียญเท่านั้นเอง เอฟ ซี ฮะเข้ามาศึกษาก่อนหาเหรียญขายนะฮะนะจะได้ไม่ขาดทุนนะ เอฟ ซี ปาปาบอกอย่างนี้เลยต้องเข้ามาศึกษาก่อนเนี่ยใครดูเพลินๆใช่ไหม หรือหลายปีที่ผ่านมานะปาปาว่า ไม่แน่ที่ผ่านมาท่านอาจจะส่งขายกันในเหรียญละ แปดสิบ เก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะฮะเนาะแต่หารู้ไม่เลยว่าเหรียญห้าบาทครุฑตุงหรือว่าครุฑผ่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านั้น ถ้าเป็นโค้ดหายาก ขายได้ถึงเหรียญละห้าร้อยบาทกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งาน ขอบคุณเจ้าของเหรียญจากเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครนะขอบคุณจริงๆที่ส่งเหรียญมาเดี๋ยวแอดมินก็เช็คเงินเสร็จส่งเงินเสร็จแล้วหากท่านมีเหรียญนะฮะหากต้องการขายก็ติดต่อแอดมินมานะฮะเนาะโอเคนะขอบคุณเจ้าของแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่วงนี้เสียงแหบเยอะ เอฟ ซี ฮะนะปาปาทำคลิปวิดีโอทั้งไลฟ์สดด้วยเลยด้วยถ้าคลิปนี้ออกวันที่เท่าไหร่นะวันที่สิบแปดใช่ไหมวันนี้ถ้าออกตอนตอนค่ำๆประมาณประมาณสักทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มสามทุ่มเนี่ย นะอย่างวันนี้ปาปาไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะไม่ได้ไลฟ์สดขายเหรียญก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้วันที่สิบเก้านะฮะนะถ้าปาปาออกคลิปนี้วันที่สิบแปดตอนคืน นะฮะ แสดงว่าพรุ่งนี้ปาปาจะออกไลฟ์สดก็กดติดตามช่องของปาปาไว้นะฮะช่องของปาปาก็เป็นช่องทั้งเปิดกล่องรับซื้อเหรียญด้วยนะประกาศรับซื้อเหรียญเข้ามาแล้วยังเป็นช่องที่ ไลฟ์สดเปิดจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญของสะสมเหรียญหายากนะ เอฟ ซี ฮะเหรียญกษาปณ์เป็นมรดกของคนไทยเราทุกคนนะเป็นสมบัติของคนไทยร่วมกันเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์โดยเหรียญโดยเฉพาะเหรียญกษาปณ์รัชกาลตั้งแต่รัชกาลที่เก้าที่แปดที่เจ็ดที่หกที่ห้าไล่ลงไปเรื่อยๆนะ เอฟ ซี นะ ก็ขอติดตามเจ้าของปอปาต่อไปเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกด ติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ